ออกก่อนนะคะเสียงฟังไม่สม่ำเสมอครับ เขายังมีปัญหาเสียงอีก นะจะเห็นว่ายาแก้โรคซางยากวาดแสงหมึกนี่ก็เป็นยาที่ใช้ เดิมเนี่ยกวาดแสงหมึกเนี่ยอยู่ที่สารลายวัดโพนะ ที่สารลายวัดโพปรากฏว่ามี คนกลุ่มหนึ่งไปเจอยานี้ แล้วก็ไปลบทิ้งครับ แล้วก็เอาตำรับตัวนี้ไปทำขายจนร่ำรวย แล้วตอนหลังเนี่ยเพิ่งจะมาเอากลับมาคืนให้ เพราะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าลึกๆกันนะ คือเอาสูตรไปแล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่นรู้อะครับ ถ้าไปดูเนี่ยที่วัดโพจะมีรอย ตำรายาบางตำราเนี่ยมีรอยขูดไว้ปิดไว้ทำให้เราอ่านไม่รู้เรื่อง คือความเห็นแก่ตัวของคนบางคนนะ เอาไปขายแล้วตอนหลังไม่รู้เกิดวิกฤตอะไรกับบ้านเขาหรือเปล่าเหมือนก็ถูกสาปแช่งเหมือนกันนะ เอานะ แต่จำไม่ได้ว่าบริษัทอะไรที่เอาไปครั้งแรกๆเลยนะไปทำยาขายแล้วก็ ไปขูดขีดแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาไม่รู้สูตรนี้ แล้วตอนหลังเพิ่งจะได้กลับมานะครับได้สูตรนี้กลับมาเลยมาเผยแพร่ได้อีกครั้งหนึ่ง อาจจะเอาไปแล้วมีปัญหา
ที่กลับมานี่มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าคะอาจารย์เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าสูตรต้นตำรับมันเป็นยังไง
ก็มีส่วนแต่เขาว่าเหมือนเดิมนะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้มาหมดหรือเปล่าเนาะ เราก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้ วิธีทำนะก็บดเป็นผงทำเป็นเม็ด พวกยาเด็กก็ทำขนาดเม็ด 0.2 กรัม นะขนาด 0.2 กรัม ตัวนี้สรรพคุณดีมากเราสามารถยักกระสายนะครับแก้ตัวร้อนละลายน้ำดอกไม้เทศ นะครับ ใช้กวาดก็ได้ ถ้าแก้ท้องขึ้นเราปวดท้องเราก็ละลายน้ำกะเพราต้มเห็นไหมฮะยักกระสาย แก้ไอขับเสมหะก็ละลายน้ำลูกมะแว้งเครือมะแว้งต้นกวาดคอ แก้ปากเป็นแผลละละออง หรือพวกเม็ดพวกละอองอะไรต่างๆนี้ก็ใช้ละลายน้ำลูกเป็นในนี้ไปฝนทาปากหรือไปสมาน เอายานั้นไปฝนที่ตรงที่เป็นเม็ดเป็นอะไรด้วย เห็นไหมอันนี้ก็คือภูมิปัญญาที่สามารถยักกระสายได้4กลุ่มอาการ ขนาดก็คือใช้กวาดคอวันละ1ครั้ง ส่วนใหญ่ก็จะกวาดตอนไหนครับ ตอนใกล้ตะวันตกดิน ก็มีความเชื่อว่ากวาดตอนนั้นก็คือจะโรคมันก็จะหายตามตะวันไปตกไปตามตะวัน นะครับ แล้วก็
พอไปกวาดยาก็ต้องไปกวาดตอนเย็นๆตอนใกล้ๆจะมืดอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเย็นๆครับ ครับ ทุก3ชั่วโมง เด็ก 1-6 ขวบกินครั้งละ2เม็ด อันนี้กินด้วยนะถ้ากินได้ด้วยแล้วก็ 7-12 เดือนก็คือครึ่งปีหลังก็3เม็ด นะอันนี้เป็นหน้ายาตัวนี้ต้องมีไว้ประจำบ้านเลยจริงๆแล้ว นะครับถ้าเราเป็นหมอยาแล้วเราก็ต้อง มีไว้ นะฮะ
ของอาจารย์ก็มีใช่ไหมคะ
มีครับมี
ที่อาจารย์บอกว่ากวาดให้ประจำ
ครับครับมีครับ
แสง
ครับกว่าแสงหมึกนี่แหละแล้วก็ยักษ์กระสายเอา อีกตัวหนึ่งเป็นยาเด็กอีกตัวหนึ่งยาประสาทปอใหญ่ ยาประสาทปอใหญ่นี่ประกอบไปด้วยเปราะหอม20ส่วน แล้วก็ จันแดงจันเทศ ลูกจันดอกจันกวานการพูเห็นไหมมาด้วยกันอีกแล้วเราเรียกสี่เกลอ <laughs> โกดหัวบัวโกดขมเหลาโกดสอโกดจุฬาลมพานี่โกดทั้ง5แล้วก็เทียนทั้ง5นะครับ
เทียนทั้งห้า
โกดทั้ง5เทียนทั้ง5นี้จำได้ นะครับ แล้วก็ดอกพิกุลสารพีบุญนาคบัวหลวงสิ่งละ1ส่วน พวกนี้รวมกัน20แล้วปอกหอม20ก็เรียกว่าประสาทปอใหญ่นั่นเอง ตัวนี้ก็บดเป็นผง ถอนพิษไข้ตานซางสำหรับเด็ก ก็คือเวลาเด็กมีไข้เนี่ย เราเชื่อว่าเกิดจากตานจากซางเกิดจากโรคซางนั่นเองเวลาใช่ไหม ให้ละลายน้ำดอกไม้เทศหรือน้ำสุกรับประทาน ถ้าความร้อนสูงมากๆอย่างเด็กบางคนที่ว่าจะชักจะอะไรเงี้ยมือทำเขางอเนี่ยความร้อนสูงเราใช้วิธีการสุมกระหม่อม ให้ผสมกับสุราแล้วสุมกระหม่อม คำว่าสุมหมายถึงอะไรครับ สุมกระหม่อมก็คือเอาผ้าเนี่ยมาม้วนขดเป็นกลมๆไว้ล้อมรอบตรงบริเวณกลางกระหม่อม แล้วเสร็จเอายาเนี่ยเอายาประสาทปอใหญ่นะครับมาผสมกับเหล้า แล้วก็มาวางไว้ที่หัวนะครับ
ค่ะ
วางไว้ที่หัว วางไว้ที่หัว นะครับแล้วก็พอวางที่หัวเนี่ยเหล้าเนี่ยมันเป็นตัว ดึงความร้อนถูกไหม มันระเหยพอระเหยปั๊บมันก็ดึงความร้อนออก
ค่ะ
มันก็ทำให้สมองเนี่ยไม่ร้อนจัด ก็ลดอาการชักหรือลดไข้เด็กได้เพราะเราต้องระวังที่สุดเรื่องสมองเด็กถูกไหม ถ้าเด็กไข้สูงเนี่ยสมองจะเขาเรียกสมองจะเดือดเลยนะครับแล้ว ตัวเนื้อสมองมันจะขยายติดเพดานติดกระดูกเลยนะฮะติดกระโหลกเลย จะให้ทำให้เด็กชักได้ แล้วเด็กชักแล้วก็จะเป็นชักงั้นแล้วอาจจะมีปัญหาเสียชีวิตหรือเสียสติอะไรไปด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของความร้อน หรือความร้อนสูงจัด ขนาดรับประทานทุก3ชั่วโมง ครั้งละ 1-2 ช้อนกาแฟ อันนี้สำหรับเด็กนะครับ ก็เป็นยาตัวหนึ่งที่ควรมีไว้ประสบปอใหญ่
ครึ่งถึงหนึ่งช้อนกาแฟ
ครับครึ่งนะครึ่งถึง1ช้อนกาแฟ ทุก3ชั่วโมงได้นะมันจะลดไข้ได้ด้วยแล้วก็สุมได้ด้วย นะถ้าเด็กหัวร้อนมากๆก็สุมเลยครับ เนี่ยสุมไฟนะ <laughs> สุม <laughs> เอาสุรา นะแล้วมันจะเย็นครับแล้วก็จะลดได้เร็ว เดี๋ยวนี้การเช็ดตัวเนี่ยการเช็ดตัวมีหลายแบบ บางทีเอาสุราผสมเลยนะครับถ้าร้อนจัดๆเนี่ยเอาสุราผสมน้ำถ้าร้อนจัดมากๆใช้น้ำเย็นด้วยซ้ำนะหรือเอาน้ำเหล้าเนี่ยผสมกับน้ำแล้วเสร็จแล้วถูเช็ดเนี่ยมันจะระเหยเร็วตัวจะเย็นเร็วมาก เพราะน้ำธรรมดาการระเหยมันจะช้าใช่ไหม
เด็กชักอะไรเงี้ยเขาก็เอาเหล้าไปพ่น
ใช่ใช่
พ่นตามตัว
ใช่นั่นแหละก็คือเอาอุณหภูมิของแอลกอฮอล์ที่มันระเหยเร็วเนี่ยพอระเหยเร็วมันก็เอาความร้อนออกไปด้วยครับ ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นหลักการดูแลอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นี่ก็เราก็อาจจะมีศัพท์บางคำเช่นสำรอกนะฮะการขย้อนเอานมออกมาอะไรเงี้ยเด็ก นะครับก็พูดถึงว่าเป็นการขย้อนเอาน้ำนมหรืออาหารที่กินเข้าไปออกมา กลับออกมาอาการนี้ก็พิจารณาดูว่าอาการที่เกิดขึ้นแก่เด็กด้วยเหตุธรรมดาสามัญอย่างหนึ่งกระเพาะอาหารของเด็กถ้ายิ่งเป็นเด็กอ่อนกระเพาะ ก็ยิ่งตึงและมีความยืดหยุ่นมาก ยังไม่เคยบรรจุอาหารได้มากเท่าผู้ใหญ่ นี้เด็กถ้ากินมากไปมันก็เป็นไง มันตึงอยู่มันการขยายตัวมันยังน้อยมันก็ขย้อนออกมาคือกระเพาะไม่รับนั่นเอง ประกอบการเลี้ยงดูเด็กเช่นการให้นมอาหารเด็ก คนโดยมากให้ไม่มีปริมาณ ตามหลักนี้มันต้องกำหนดปริมาณถูกไหม
ค่ะ
ไม่เป็นกำหนดแล้วก็ไม่เป็นเวลาส่วนใหญ่ไม่สนใจอ่ะเด็กร้องก็กินอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ต้องมีการกำหนดเวลานะ
เราก็เอานมยัดปาก
น้อมก็ลงรถปากขี้เกียจฟัง <laughs> แต่จริงๆแล้วจะต้องกำหนดนะครับว่าเวลาเด็กนี้ถึงเวลากินไหม ไม่งั้นเด็กจะเคยตัวกระเพาะมันจะทำงานไม่สมดุลผิดปกติแล้วก็กลายเป็นเคยตัวเลยนะครับกินไม่เป็นเวลา เมื่อเด็กกินเข้าไปมากๆหรือบ่อยๆเข้ากระเพาะเด็ก นะก็จะคลาก เขาบอกกระเพาะของเด็กยังไม่คลากพอคือยังไม่ขยายพอที่จะรับอาหารได้มากก็จะบีบแล้วหดรัดขย้อนเอาน้ำนมหรืออาหารที่กินเข้าไปออกมาเราเรียกอาการนี้ว่าการสำรอกนั่นเอง นะสำรอก หรือแม้กินแต่น้อยแต่พอดีเป็นเวลากำหนดเด็ก ก็อาจสำรอกได้ด้วยเพราะความยืดหยุ่นของกระเพาะอาหาร หรือการสะเทือนการเลอการดิ้นการร้องของเด็ก นะบางทีเดิน กินอิ่มๆแล้วบางทีไปนอนทับนอนกิ้งมันก็เป็นไงครับกระเพาะก็ถูกกระตุ้นทำให้ สำรอกออกมาได้เหมือนกัน การให้นมอาหารเด็กไม่เป็นเวลา หรือให้กินเร็วๆบางทีทำให้เด็กสำรอกเหมือนกัน หรือแม้แต่สะอึกบ่อยๆนะครับหรือบางทีเกิดการบูดเสีย นะกระเพาะก็บีบของเสียออกเองก็คือสำรอก แล้วทำให้เด็กท้องเสียท้องขึ้นท้องเฟ้อ นะ ก็สำรอกมากถึงขนาดอาเจียนหรืออ้วก กินอะไรก็อ้วกกลายเป็นโรคกระเพาะอาหารหรือลำไส้ หรือบางทีก็อุจจาระร่วงหรือถ่ายทั้งลงทั้งลากกินไม่ได้ท้องก็เดินเด็กก็ผอมลงเป็นซางนั่นเอง อันนี้ก็เกิดจากกระบวนการดูแลการให้อาหารให้นมด้วย มันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นก็ละเอียดอ่อนนะฮะเรื่องเด็กนี่ นี่มาดูพวกตาลซาง ซางกับตาลซาง เขาบอกเนื่องจากเด็กกินนมและอาหารแล้วเกิดอาการบูดเน่าเสีย นะครับขึ้นกินอะไรก็อ้วกกลายเป็นโรคกระเพาะลำไส้ เด็กกินไม่ได้อันนี้ผอมลง หรืออาจจะเกิดจากเป็นเม็ดเป็นฝ้าเป็นแผลเป็นเปื่อย ที่เรียกว่าเป็นซางบางทีก็เรียกตาลซางหรือละ นะครับอันนี้ก็เป็นการให้เด็กกินอาหารสกปรกติดเชื้อบางทีเป็นเม็ดเป็นบิดมูกเลือด เราก็เรียกตาลซางหรือเรียกท้องเดิน นะโบราณก็เรียกจริงๆก็คืออาการของเด็กนั่นเอง แต่โบราณเรียกตาลซาง บางทีท้องอักเสบเป็นไข้เพราะพิษเชื้อโรค หรือพิษอาหารอุจจาระเสียก็เรียกว่าสางหรือไข้สาง คือกินอะไรเข้าไปก็เป็นซาง เรียกซางไปหมดอ่ะ เด็กบางคนกินอาหารสกปรกติดไข่พยาธิเข้าไป เห็นไหมเนี่ยไส้เดือนเกิดเป็นตัวขึ้นในท้องเด็กกินอาหารเท่าใดก็ไม่เจริญ คล้ายกับมีผี มีปอบคอยขโมยกินอาหารในท้องเด็ก ก็เรียกว่าตาลขโมยนี่ไงครับ หรือเราเรียกว่าหรืออาจจะเรียกซางขโมยก็ได้ แต่เราเรียกตาลมากกว่า ก็คือ นะเกิดจากพยาธินั่นเอง เด็กผอมลงตะกะ และอยากกินของแปลกๆเพราะความหิว และธาตุพิการประสาทพิการท้องป่องพุงโล ก้นปอดแขนขาลีบไม่มีเรี่ยวแรง ผิวพรรณหม่นหมอง จิตใจเศร้าซึมหน้าตาจ๋อยเสียงเบา เหล่านี้เราเรียกตาลขโมยหรือซางขโมย จริงๆอาจารย์บอกให้อาจารย์เล็กๆเป็น พุงโลก้นปอดโอ้ยถ่ายมาเหม็นมากเขาแม่เล่าให้ฟังนะ เมื่อก่อนอยู่กับยายแล้วก็เลี้ยงแล้วกินแต่น้ำอ้อยแล้วกินอะไรคงอะไร ติดพยาธิมาแหละ แม่มาเลี้ยงดูต้องกินอะไรรู้ไหมแม่ให้กินยาโบราณกินตุ๊กแก
แก
<laughs> ใช่
ปิ้งปิ้งจิ้งจกให้กิน7ตัว
อาจารย์กินตุ๊กแกนะครับแม่ฉีกเนื้อมาจิ้มน้ำปลากินโปรตีนนะเนาะ ไส้เดือนก็กินไส้เดือนกินยังไงไหม แม่เอาไส้เดือนมาแล้วมาปั้นดินเหนียวแล้วก็ปิ้งไฟครับ ปิ้ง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 จน
โหด
อ้าวจนหอมเสร็จแล้วก็มาละลายน้ำให้กินนะครับ แม่บอกไม่รู้ว่าหายตำรับไหนทั้งยาอะไรจนโตขึ้นมาได้ทุกวันนี้ ตอนเล็กๆไม่มีน้าเนื้อไม่มีใครอุ้มเลยเขาบอก เห็นเด็กเด็กผีอะไรไม่รู้ตัวหน้าตาก็ไม่น่ารักหรอกนะมันก็แต่พอหายแล้วโอ้โหมีแต่คนมาอุ้มมาอะไร <laughs> น่ารักขึ้นมาได้ <laughs> ก็เป็นเรื่องทั้งกินยาหม้อยาโบราณนะครับ ก็รอดมาได้ นี้การที่เด็กเจ็บด้วยไข้ด้วยเหตุเหล่านี้บางทีหรือเป็นนานๆนะผิวหนังเด็กก็อาจจะแห้งเป็นสะเก็ด ในตาก็เป็นเกล็ดกระดีนะครับคือเป็นเกล็ดเล็กๆดูอะไรก็ไม่เห็น ธาตุอาหารก็คือขาดแร่ธาตุวิตามินนั่นเอง ก็ยังคงเรียกกันว่าซางเหมือนกัน เห็นไหมโรคที่เกิดกับเด็กทุกอย่างเรียกซางหมด บางทีมีโรคอื่นเข้ามาซ้ำเข้ามาแทรกซ้ำเติม เป็นฝีในท้องเป็นหวัดก็เรียกว่าซาง เป็นตานซางเห็นไหม บางทีการติดเชื้อฝีหนองเกิดเป็นเม็ดเป็นฝีตามร่างกายตามตัว ก็เรียกว่าฝีตาลหรือฝีซางถ้าเป็นเม็ดเห็นชัดๆเลยนะ เราก็ยังไม่พ้นคำว่าตาลหรือซาง นะครับก็คือถ้าคำว่าตาลหรือซางเขาต้องแสดงว่าเกิดกับเด็ก นะครับ หรือต่อมน้ำเหลืองต่อมตามร่างกายหรือที่คอบวมต่อมทอนซิลอักเสบก็เรียกว่าซางเหมือนกัน นะอะไรก็ซางไปหมด เด็กที่ท้องเสียเพราะกินนมกินกล้วยกินข้าวหรือกินอาหารอื่นมากเกินไป หรือไม่เป็นเวลาหรือท้องเสียเมื่อท้องเสียเกิดเป็นพิษเป็นไข้ ตีนกำมือกำกระตุกชักหอบบางทีก็ว่าเด็ก นะฮะ ก็ว่าเด็กเป็นผี นะผีรกนะต้องผีรกไปโดนผีรกเข้าหรือบางทีเรียกลมซางบางทีก็เรียกปักสี บางทีเรียกสะพันปักสีคำว่าสะพัน นะก็เป็นชื่อโรคเด็กเหมือนกัน หรือซางชักสะพันนี่ซางชักเลยนะ คือเป็นซางแล้วรุนแรงมากถึงชักเราเรียกสะพัน เดี๋ยวเราจะมีคัมภีร์สิทธิสารสงเคราะห์ว่าด้วยเรื่องของรำบองราหูอีกนะ เป็นว่าโรคเด็กอีกประจำวันเกิดจำเดือนอีกบางทีเด็กเป็นหวัด หวัดลงปอดตัวร้อนเป็นไข้ต่างๆนะก็เรียกนะเป็นแล้วชักด้วยก็เรียกว่าสะพันหรือซางชักบ้าง นั้นสะพันนี่ก็ คือชักนั่นเอง นะไข้สูงแล้วก็ชักหรือเรียกซางชักก็ได้ เห็นไหมคำศัพท์ต่างๆที่น่าเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมัน ก็เป็นโรคเดียวกันเนี่ยที่แผนปัจจุบันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราจะใช้วิธีอะไรรักษา ส่วนละกับละซางละ ละนี่ต้องเป็นเม็ด เม็ดที่ขึ้นในปากในคอบางทีก็เรียกนะครับหรือเรียกเม็ดที่ขึ้น บางทีท้องขึ้น หรือชักก็เรียกลมละลมซางละอองนะปนกันไปหมด อาการที่เป็นฝ้าที่คอในปากเรียกละออง บางทีก็เรียกละอองพระบาท อันนี้เป็นเรื่องละอองต่างๆที่ว่ากันไปโดยสังเกตสี นะฮะ อันนี้ก็เป็นการ จบด้วยประการชนิด <laughs> อันนี้ ในส่วนนี้ ก็